เราเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีชุดหลอดประหยัดไฟ 30% เรเซอร์ และเราเป็นผู้คิดค้นชุดหลอดประหยัดไฟ 40% เรเซอร์ วันนี้เราก้าวสู่ที่สุดของชุดหลอดประหยัดไฟเรเซอร์ ชุด LED เรเซอร์รุ่นใหม่ ประหยัดไฟ 60% Razer Green Mind Series ทนประหยัดสัมผัสได้
จากข้อมูลพบว่าประเทศไทยมีคนดื่มเซเป้บิวตี้ดริงกว่า 52 ล้านขวดต่อปี เพราะอะไร เลือกดูแลตัวเอง เลือกเซเป้บิวตี้ดริงเซเป้
เรียนออนไลน์ได้ไม่สะดุด เพราะ Ultra High Speed Internet แรง 10-200 เมกเริ่มต้น 599 บาท ได้ Wi-Fi เราเตอร์ในบ้าน และฟรี Wi-Fi นอกบ้านเดือนละ 30 ชั่วโมง ถึง 31 พฤษภาคมนี้ โทรเลย 1686
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่ คาชายแชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิครับไปดูงานบวชของลูกชายนายกอบตครับ นายกอบตโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับคุณสุภกรวังสะบวชลูกชาย เนี่ยครับงานยิ่งใหญ่ระดับลูกชายนายกอบตเล็กไม่ได้ครับ แห่นาคนั้นแห่ด้วยช้างครับโอ้โห ผู้คนมากันมืดฟ้ามัวดินครับ แล้วก็ท่านนายกอบตนั้นรัดกุมมากครับ ตรวจสภาพอากาศแล้วว่าวันนี้อุณหภูมิสูงสุดตอนจะแห่นาคเข้าวัดนั้น38องศาเซลเซียสครับ ก็เลยจ้างรถฉีดน้ำมาด้วยครับเนี่ยครับ แขกเรือต้องไม่ร้อนครับต้องเย็นสบายมางานของนายกอบตทั้งที ดูครับ ฉีดน้ำมาชุ่มฉ่ำทั่วหน้า แล้วช้างที่ให้พ่อนาคขี่หลังนั้น ปรากฏว่าพอโดนฉีดน้ำคิดว่าสงกรานต์มาอีกแล้วครับดูนะครับใช้งวงดูดน้ำแล้วก็ พ่นน้ำเข้าหาคนเหมือนเล่นสงกรานต์ยังไงอย่างนั้นคนที่โดนน้ำช้างตกใจครับคิดว่าพระประพรมน้ำมนต์ครับ ย่อเข่าครับแถวหน้าพร้อมกันครับแถวหลังก็ซุดตามแล้วก็พนมมือไหว้ รับน้ำจากช้างเหมือนรับน้ำมนต์จากพระยังไงอย่างนั้นทีเดียว ตกใจคนละแบบครับช้างตกใจคิดว่าสงกรานต์คนนั้นตกใจคิดว่าพระพรหมน้ำมนต์ ล่องใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับไปชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ของชาวบ้านนะครับ ที่อบต.บ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มตั้งแต่ขบวนพาเหรดอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ออกจากบ้านเข้าสู่สนามครับ และงานนี้ครับท่านนายกอบจ.คุณพิชัยบุญเกียรติเป็นประธานหลังจากประธานกล่าวเปิดงานแล้ว ก็มีการแสดงของเด็กๆนี่เป็นเด็กป.6 จนกระทั่งถึงเด็กก่อนวัยเรียนครับ เขาบอกว่าซ้อมกันแค่3วันแต่ว่าการแสดงน่ารักมากโดยเฉพาะเด็กหญิงฟ้าคนหน้าสุดเนี่ยครับอายุ2 ขวบ 8 เดือนครับเป็นเด็กก่อนวัยเรียน ดูนะครับเต้นน่ารักมาก บางจังหวะอาจจะมีคันเนื้อคันตัวหรือคันศีรษะบ้าง ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าแม่ยิ่งน่าเอ็นดูครับผู้ใหญ่ครับ สนุกมากครับ เต้นได้น่ารักจริงๆ หลังจากพิธีเปิดแล้วครับก็มีการแข่งขันกีฬาหลายประเภท
กับ
มีอยู่ประเภทหนึ่งครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
อาจารย์นะครับ ทีมนะครับเจ้าคณะตำบลบางโกนะครับเจิมลูกฟุตบอลนะนักกีฬาทั้งคู่
ก่อนเริ่มเตะนั้น ให้เจ้าคณะตำบลครับ ลงอักขระบนลูกฟุตบอล ถามว่าทำไมต้องลงยันด้วยคำตอบก็คือคู่ต่อไปนี้ครับเป็นคู่อาวุโสครับ เกรงว่าจะเป็นลมหรือหัวใจวายกันซะก่อนก็เลยต้องลงยันป้องกันเอาไว้ครับ
ผู้ชมกองเชียร์พร้อมนะครับ
หลังจากนั้นครับก่อนเตะก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
นายกพิชัยบอกว่าพร้อมที่เชียร์นะครับพร้อมที่อาชีพนะครับ
เพื่อจะได้ดูว่าหลังแข่งกับก่อนแข่งนั้นทุกคนยังอยู่ครบ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านพร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อม
ยันหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับไม่มีคนเป็นลมแล้วก็ไม่มีใครหัวใจวาย ส่งท้ายไปที่จังหวัดน่านครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วเป็นประธานเปิดการรณรงค์นะครับสุขทั่วหน้ากินปลาสุกครับ รณรงค์ว่ารับประทานส้มตำปลาร้านั้นขอให้เป็นปลาร้าสุกนะครับ งานนี้ครับเชิญคุณไม้พิรมพรผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาร้าไปด้วยครับ เนี่ยครับคุณไม้ไปแล้วก็ตำส้มตำปลาร้าสุกให้รับประทานกัน หลังจากตำส้มตำแล้วครับไม้พิรมพรก็ร้องเพลงด้วย มีหางเครื่องนะครับเต้นประกอบสวยงามมาก มองไกลๆนี่โอ้โหหุ่นดีแล้วก็สวยอีกต่างหากครับ ดูครับเต้นเดี่ยวแล้วก็เต้นคู่กับคุณไม้ ดูยังไงก็เป็นสาวสวยจริงๆด้วยครับ แต่พอมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาครับโอ้โหคราวนี้ออกลีลาทุกคนลงความเห็นว่าอดีตน่าจะไม่ใช่ผู้หญิงครับ สาวแท้ๆผู้หญิงจริงๆไม่กล้าเต้นมาหวาดเสียวได้ขนาดนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ครับ
ทะยานไปอีกขั้นกับความสะดวกสบายเหนือระดับ เปลี่ยนสู่สไตล์ที่โฉบเฉี่ยวหรูหราปราดเปรียวและแตกต่าง ใหม่นิสสันพัลซ่ากล้าที่จะเติมสไตล์ให้ชีวิต
ผิวดูเนียนอย่างกี้สิวเซียนน่ะไม่มีเห็นหรอก
Neutrogena Blackhead Scrub ช่วยขจัดสิวเสี้ยนให้ผิวดูเนียนละเอียด ครั้งแรกก็ work ค่ะ ต้อง Neutrogena
อยากบอกรักขนาดไหน แค่จะหายใจก็ยังไม่กล้า
อยู่ตรงนี้อีกนานไหม แค่เดินเข้าไปไม่ยากหรอกนะ อยู่คนเดียวสนุกไหม มันจะได้อะไรขึ้นมา เข้ามาใกล้อีกหน่อยไหม และพาหัวใจ เพื่อนกันได้หมด แค่สดชื่น ด้วยเดนทีนสูตรใหม่